ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมคนเดิมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก วันนี้ก็ไม่ได้มาทำอะไรเลย อยู่หน้าจอเดิมๆ Minecraft ก็มี skin ใหม่นะครับ มีคนทำให้ใจดีมากสุดยอดเลย เท่ กด like เลย ก็ช่วยกด like กด subscribe คลิปนี้หน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ร้อยหกสิบเจ็ดคนแล้ว นะครับ ก็มีคนใจดีเขา ทำให้ ดูมือมันเซ่ โอ้ยแหลกแหลก นะครับ โอ้ยค้าง เท่ เท่ไหมล่ะ อืม สุดยอด กดไลค์เลย เงียบเงียบ ผมชอบมือมันมากเลย ก็คนที่ให้ผมนะครับ แล้วหน่อยนะครับ เครื่องช้ากากกะโหลก อ่า คนนี้นะครับ ก็ช่วยไปกด like subscribe เขาหน่อยนะครับ ติดตามเลยยิ่งดี มาแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก เจอกันคลิปหน้าครับ